เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสำหรับประเทศไทย เป็นวันที่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนคนไทย ที่รักและเห็นคุณค่าของประชาธิปไตย ว่าเป็นสิ่ง ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการนำพาประเทศของเรา ให้พัฒนาเพื่อสันติสุข ประชาธิปไตยเป็นอุดมการณ์อันสำคัญยิ่งของมวลมนุษยชาติ ที่ใฝ่ฝันหาเสรีภาพ เสมอภาคและภราดรภาพ เป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ความเท่าเทียมกัน การมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การเคารพความแตกต่าง เห็นต่าง และเป็นการปกครองเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยแท้จริง ดังนั้นความพยายามเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจอธิปไตยของปวงชน หรือเจตนารมณ์ประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น จึงต้องอาศัย พลังการทุ่มเทกำลังใจ กำลังกาย กำลังสติปัญญาความสามารถ ความกล้าหาญและความเสียสละของทุกคนในชาติร่วมกัน วันนี้เมื่อ 48 ปีที่ผ่านมา นิสิต นักศึกษา ประชาชนได้อุทิศชีวิต เสียสละร่างกายเลือดเนื้อแห่งตน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพ เพื่ออุทิศให้ระบอบประชาธิปไตยได้ยืนหยัดสถาพร และสถิตมั่นคงอยู่บนผืนแผ่นดินไทย สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการร่วมกันเรียกร้องรัฐธรรมนูญ อันเป็นเงื่อนไขสำคัญในการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนส่วนรวม ในนามผู้แทนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาล ผมขอไว้อาลัยแด่เราวีรชนผู้กล้าผู้จากไป ขอสรรเสริญอุดมการณ์อันมั่นคงของทุกท่าน วีรกรรมในเหตุการณ์ครั้งนั้นย่อมเป็นภาพที่ชัดเจน และจารึกอยู่ในจิตใจของปวงชนทุกกาลสมัย ผมขออวยพรให้ผู้มีส่วนในการจัดงานรำลึกเหตุการณ์ 14 ตุลาครั้งนี้ และประชาชนผู้รักชาติทุกท่าน จงพร้อมใจกันร่วมกันสร้างสรรค์ ประชาธิปไตยที่ ดีงามสืบไปครับ ขอบคุณครับ
หากย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันที่ 14 ตุลาคม 2516 ผมอยู่ในขบวนการนักศึกษาในช่วงเวลานั้น เราเรียนรู้ความอยุติธรรม ท่ามกลางกระแสคลื่นประชาธิปไตย หลังจากถูกกดทับจากอำนาจเผด็จการต่อเนื่องยาวนาน ตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ มาถึงถนอม ประภาส ช่วงชีวิตตอนเป็นนักศึกษาเรายังมีโจทย์ที่ไม่ซับซ้อนมาก เราอยากเห็นชาวนามีชีวิตที่ดีขึ้น กรรมกรมีค่าแรงที่ดีขึ้น นักศึกษาจบมาควรมีงานทำ มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรในสังคมอย่างยุติธรรมเสมอภาคกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกใคร เป็นลูกชาวนา ลูกข้าบดี นี่คือความหวังพื้นฐานของเราใน 48 ปีที่ผ่านมา กลับมามองบ้านเมืองของเราในวันนี้ เรายังคงอยู่ในจุดเดิม ที่ยังไม่เห็นสังคมที่เป็นธรรม สังคมที่ยังไม่มีการกระจายโอกาสให้ทุกคนอย่างทั่วถึง สังคมที่ยังมีความเหลื่อมล้ำที่อาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ครับในงานนี้นะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ส่งตัวแทนคือคุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาร่วมด้วยนะครับพี่ชวัฒน์ทำไมงานนี้เขาถึงเอา นายกถึงส่งตัวแทนมาทั้งที่เปรียบเทียบกับ6 ตุลาแล้วไม่ได้มีตัวแทนจากภาครัฐไปร่วมเลยนะ
คืองานสถานะของงาน 14 ตุลามันต่างกับงาน 6 ตุลานะฮะงาน
ฮะ
6 ตุลาไม่ได้รับการยอมรับจากรัฐแต่งาน 14 ตุลาเนี่ยมันเป็นงานที่ได้รับการยอมรับจากรัฐพูดง่ายๆว่า
ครับ
ไม่แน่ใจว่าใช้คำถูกไหมเป็นรัฐพิธี
ครับ
ซึ่งเป็นวันสำคัญของรัฐที่รัฐ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ยอมรับซึ่งมันเกิดขึ้นในสมัยคุณทักษิณชินวัตร
คือเมื่อปี 2546 ในรัฐบาลยุคคุณทักษิณนี่แหละสภาผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉันท์
อ๋อ โอเค
กำหนดให้วันที่ 14 ตุลาทุกปีเป็นวันประชาธิปไตยเป็นวันสำคัญของชาติ
อืมอืม
ในวันช่วงครบรอบ 30 ปีไง
ครับ
คือตอนนั้นก็เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยกระแสสูงนะฮะหลังรัฐธรรมนูญ 40 ใหม่ๆก็คือรัฐบาล ไทยรักไทยต่างๆนี่ก็มีการเสนอที่แบบครบ 30 ปีก็เสนอให้เป็นวันประชาธิปไตย
ครับ
วันประชาธิปไตยแห่งชาติแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมันก็เลยเป็นพิธีที่รัฐเนี่ยจะต้องยอมรับ
ครับแล้วก็
มันเป็นพิธีที่รัฐจะต้องยอมรับแล้วก็คือรัฐบาลก็ต้องส่งตัวแทนมาทุกครั้งใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็
ยกเว้นประยุทธ์นี่แหละรัฐบาลสมัยก่อนๆหน้านี้ตั้งแต่วันนี้เป็นวันสำคัญขึ้นมาเนี่ยก็ไปทุกปี
พรรคการเมืองต่างๆก็
คือตัวนายกเองจะไปด้วยตัวเองแต่ครั้งนี้คือส่งตัวแทนมานะฮะ
นายกไปด้วยตัวเอง
เพราะประยุทธ์เข้ามาจากรัฐประหารนี่
ครับครับ
เขาไม่ยกเลิกวันนี้ก็ดีแล้ว
ใช่ผมกำลังจะถามว่าเขาจริงๆเขามีสิทธิ์นะเนี่ยเขามีสิทธิ์ใช่ไหม
มันต่างกันเพราะ6 ตุลามันเป็นวันที่ฆาตกรรมโดยรัฐไง มันไม่สามารถยอมรับได้
แต่6 ตุลานี่ก็พร้อมที่จะดันไปเป็นวันสำคัญของนานาชาติแล้วเนี่ยฮะที่คุยกัน
เป็นวันสิทธิเสรีภาพการแสดงออก
ของโลกเลย
ของนักศึกษาของโลกวันโลก
ของโลกเลยแต่ว่ายังไม่สำเร็จกำลังดันกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาดันอยู่ ใช่
ครับนะฮะอันนี้ก็เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีตัวแทนมาร่วมเยอะนะฮะจากพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ คุณช่อคุณพนิกาวานิชเนี่ยตัวแทนจากกลุ่มก้าวหน้าก็มานะฮะคุณ ราเมศรัตนชเวงตัวแทนจากประชาธิปัตย์คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดจากเพื่อไทยนะฮะ
แล้วประชาธิปัตย์เขาไม่ขาดนะฮะแต่เขาไม่ไปงานนู้น
ครับแล้วก็
ล้อเล่น
6 ตุลาใช่ไหม
เขาไม่ไป 6 ตุลาความจริงคุณวิทยานี่แกควรจะไปนะ
ฮะ ใช่
บาดเจ็บ
ก็เป็น
มัน
ผู้ได้รับผลกระทบเป็นเหยื่อแน่นอน
ครับมันมีนัยยะ
ในสมัยนั้น
มันมีนัยยะไหมครับที่บางกลุ่มเลือกที่จะไป6ตุลาแล้วบางกลุ่มเลือกที่จะไม่ไป6 ตุลาแล้วมา 14 ตุลาแทน
มันไม่มีเขาเชิญทุกคนเขาไม่ได้เชิญเขาไม่ได้ห้ามฝ่ายไหน
เออแต่
อยู่ที่ใครไปไม่ไป
การที่ไม่ไปนี่ไม่ใช่ว่ามีนัยยะอะไรใช่ไหมฮะแค่ไม่ไปเฉย
ไม่มี
ไม่มีปกติแล้วงาน14ตุลานี้ทุกฝ่า
ไม่มี
ๆครับ
ยไปหมด
ก็งานเนี้ยมีดราม่าเล็กๆเมื่อ
ก็ไม่เล็กนะ
กลุ่มทะลุฟ้า
ฮะ
เขาไปขอจัดไง
เขาก็ปักหลักตรงนั้นอยู่แล้ว
เขาไปปักหลักนะคืออนุสรณ์สถานเนี่ยนะอนุสรณ์สถานเนี่ยมันเป็นงาน มันเป็นพื้นที่สาธารณะ มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทะลุฟ้าก็ใช้
อืม
นะ กลุ่มทะลุฟ้าก็ใช้มาหลายครั้งคราวนี้ทะลุฟ้าเนี่ยก็มาตั้งจุดสภากาแฟทะลุฟ้าอยู่ด้านข้างอนุสรณ์สถาน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถกเถียงแนวทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองเชิญประชาชนที่มาถึงมาร่วมนั่งดื่มกาแฟ เปิดเพลงที่มีเนื้อหาถึงการต่อสู้ประชาธิปไตยแล้วก็นำป้ายผ้าที่มีข้อความเช่น ที่ใดมีเผด็จการที่นั่นจะมีการต่อสู้ปฏิรูปสถาบันเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนพวกเราคือนักสู้ไม่ใช่นักโทษ แค่ต้องการเป็นประชาธิปไตยแค่ต้องการประชาธิปไตยเป็นกบฏหรือก็มาผูกเต็มไปหมดนะฮะ
อืม
แล้วก็จะมาอยู่ร่วมทั้งวัน อันนี้ก็คือ ปรากฏว่า พอเริ่มประมาณสักบ่ายประมาณสัก 7:35 คุณประสานมฤคพิทักษ์กรรมการมูลนิธิ14 ตุลาอดีตสว ก็เป็นเรียกว่าเป็นคนรุ่น14 ตุลานั่นแหละนะก็ไปต่อว่าพวกทะลุฟ้าว่าทำไม่เหมาะสม
อืม
ขอให้ปลดป้ายข้อความปฏิรูปสถาบันและข้อความอื่นๆลง แล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นวันรำลึกวีรชน14 ตุลา ซึ่งเป็นสู้ด้วยเลือดเนื้อชีวิต เมื่อ48 ปีที่แล้ว ทุกปีเนี่ยเรามีตัวแทนรัฐบาลมีตัวแทนกรรมการสิทธิ์มีรัฐสภาฝ่ายค้านภาคประชาชน ทุกฝ่ายมาร่วมรำลึกแล้วมันเป็นแบบไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งกับใคร เอาเดี๋ยว ถ้าไม่ขัดแย้งนี่เอาลูกถนอมมาร่วมรำลึกได้ไหม <laughs> เป็นพื้นที่อนุสรณ์สถานที่ใช้ทั้งเสื้อเหลืองและแดง เราเปิดโอกาสเต็มที่ไม่ได้กีดกั้นเสรีภาพใคร
ครับ อ่า
ต้องการความสงบเรียบร้อยไม่งั้นวีรชน14 ตุลาจะเสียใจจะหมองใจ
ฮะฮะ
ผมถามคุณประสานลอง แอบไปถามวีรชน14 ตุลาหน่อยไหม ว่าเขาดีใจกับคุณประสานป่ะ
คุณประสานเป็นวีรชนเหรอ
นี่คือคุณประสานคัต
ไม่ได้ต้องการความขัดแย้งแต่ต้องการเสรีภาพเสมอภาคพลาดรภาพเมื่อเราดำเนินการอย่างเป็นกลาง ฉะนั้นจึงต้องการให้งานเป็นไปโดยเรียบร้อยไม่มีการโต้แย้งกับใครไม่เช่นนั้นวีรชนจะตายตามไม่หลับ คือตกลงเนี่ยวีรชน14 ตุลานี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีหน่อมแนมไปแล้วเหรอฮะ เราจัดกันเป็นปกติไม่เคยกีดกันเสรีภาพของใครขอเพียงคำนึงถึงส่วนรวมไม่ใช่สะใจส่วนตัว ผมจะบอกว่าแล้วก็อ้างว่า แกก็อ้างว่า ทะลุฟ้าไม่ขออนุญาตติดป้าย อยู่ๆก็มาติด ความจริงขอให้มีเวทีตอนเย็นซึ่งก็อนุญาตอย่างเป็นทางการแต่ไม่ได้ขอติดป้าย เดี๋ยวจะทำให้เกิดความขัดแย้งถ้าผู้ใหญ่มาเห็นจะเป็นอย่างไรเราไม่ได้ทำเขาควรเอาออก ไม่ออกแล้วแต่เขาเป็นความรับผิดชอบของเขาอยู่ๆมาติดตั้งเป็นการละเมิดสิทธิชาวบ้านไปหน่อยไปไหนต้องเคารพสถานที่ ขอโทษทีเถอะ
แล้วมันไม่เคารพตรงไหนล่ะ
จริงๆแล้วแกไม่ได้เป็นเจ้าของอนุสรณ์สถานแกไม่ได้เป็นเจ้าของ14 ตุลานะ
แกเป็นกรรมการ
เป็นแค่กรรมการคนหนึ่ง
ฮะ แล้วกรรมการมูลที่14 ตุลาเป็นปัญหามาตลอด คือมันถูกยึดครองโดยฝ่ายที่ หลังๆเนี่ยเขาเรียกกันละในหมู่นักกิจกรรมว่าเป็นฝ่ายขวาไปแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ไปเข้าร่วมพันธมิตรบางคนเข้าร่วมกปปส.
ครับ
ด้วยซ้ำองค์ปาฐกปีนี้ยังเป็นนายแพทย์โชควิชัยโชควิวัฒน์เลยซึ่ง
ซึ่ง
ก็ ไม่รู้นะโดยประวัติก็ต้องลองไปถามคนภายในกันเองอ่ะ
ครับครับโอเคซึ่งท่านอาจจะถูกมองมุมนึงเนี่ยนะฮะ แต่ว่าในงานนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มทะลุฟ้าก็ไม่ได้ขออนุญาตเอาเชิญฮะเชิญพี่ถึก
ก็ ผมก็จะบอกว่ามันอยู่ที่คุณจะตีความ14 ตุลายังไง
อืม
มันเป็นของคนไม่กี่คน ที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่ามันเป็นของคนรุ่นใหม่ด้วย นะ ถ้าตีความอย่างเงี้ย มันก็ตายอ่ะใช่ไหมฮะมันก็คือแบบ
มันก็จะรอวันตายใช่
มันก็เป็นวิธีของรัฐ แล้วเรานึกถึงว่า สมัยพี่จรัญแกจัดงาน40 ปี14 ตุลาจัดที่หอใหญ่นะ ใหญ่โตมากเลยคือคนรุ่นใหม่ไปร่วมอะไรไปร่วมคือเสื้อแดงเต็มเลย นะ
ซึ่งรักษาระยะห่างกับมูลนิธิ14 ตุลา
เขาก็จัดงานแบบเสื้อแดงก็เต็มเลยมันกลายเป็นงานของประชาชนนะ
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนั้นก็คือหลังจากงานก็คือละครเจ้าสาวหมาป่าเนี่ยพอหลังรับประหาร ไปย้อนจับเขาหาว่าผิด112
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือแบบถ้าคุณผูกขาดความเป็นเจ้าของ14 ตุลาเนี่ยมัน ก็ตายไปด้วยกันอ่ะ
แต่ว่าในงานนี้นะครับคุณพิถึกมันมีรายงานเข้ามาว่าเมื่อตอน 7 โมงประมาณ 7:50 น.เนี่ยมีสตรีรายหนึ่งเป็นญาติของวีรชน 14 ตุลาลุกขึ้นโวยทีมผู้จัดงาน โดยบอกว่าเชิญญาติวีรชนมาทุกปีแต่ตนเองเนี่ยเคยมาหรือไม่เคยสนใจญาติวีรชนหรือไม่ ไม่เคยเหลียวแลสมาชิกปล่อยอดอยากไม่อยากจะพูดแต่ไม่ไหวแล้วนะครับ 14 ตุลามันเงียบเหงาเงียบมากเพราะประธานไม่ดี และใช้คำว่าโกงกินทุกอย่างนะฮะไม่เคยจะเหลียวแลนะฮะแล้วบอกว่าเคยเอาพวงมาลัยมาเคารพสามีคุณหรือไม่ 6 ตุลานี้ปลื้มจริงๆปลื้มมากๆไม่ได้สักครึ่งของ 6 ตุลา ไม่เคยคิดเลยนะฮะที่รู้ดีเพราะคือญาติจริงของวีรชน 14 ตุลา
ก็จะมีปัญหากันอยู่บ้างแหละไม่เป็นไร
นี่คือ ไม่คือเขาพยายามจะเปรียบเทียบว่า
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนหนึ่ง
6 ตุลาเนี่ยมันดีคือการดูแลการจัดการมันดีกับ 14 ตุลาเหรอ
การจัดงาน
การจัดงานใช่ไหม อ๋อ
ญาติ14 ตุลาเนี่ยเรายังหาไม่พบก็เยอะแต่คนที่ไหนที่เขาหาเจอเขาก็
ครับ
ก็มันก็ไม่ได้แยกหรอกนะผมคิดว่าคน ที่เป็นญาติ14 ตุลาเขาก็ช่วยดูแลกันอยู่หมายถึงว่า มันไม่ได้บอกว่าอ๋อไอ้คนรุ่น14 ตุลาคนรุ่น6 ตุลานี่มันตัดขาดจากกันมันไม่ได้ตัดขาด
ครับ
มันก็อยู่ร่วมกันทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ